ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ GM เนี่ยก็ได้อัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับการแข่งขันนะครับผม Asia Championship ของฟรีถาวรยกเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนรับไม่ว่าจะเป็น ice wall ตัวละครฟรีนะครับท่าทางใหม่ฟรีถาวรกันยกเซิร์ฟรับยังไงคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับผมกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเปิดรูปให้ดูเลยแล้วกันนี่นะครับที่อัปเดตเข้ามาวันที่ 26 นะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นดาบคาตานะนะครับนี่ดาบคาตานะกะโหลกประกายทองนะครับรวมถึง skin เคียวโบย่านั่นเองนะครับพร้อมกับ skin รถสปอร์ตนั่นเองนะครับเป็นยังไงมาเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูกันเลยนะครับผมหน้าตาดาบคาตานะเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับตอนนี้พี่ก็มีแล้วแหละนะครับผมเนาะพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับขอรีวิวซ้ำละกันนะครับนี่เป็นดาบคาตานะตัวนี้อ่ะดูใกล้ๆนี่ก็จะมีหัวกะโหลกนะครับตรงกลางตรงด้ามจับนะครับปลายด้ามจับก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาเป็นเหมือนไฟนะครับผมนะประมาณนี้ ลวดลายก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับดาบคาตานะนั่นเองนะครับ <coughs> ในส่วนต่อไปก็เป็นเคียวนะครับนี่เป็นเคียวตัวนี้เคียวโบย่านั่นเองนะครับนี่มีเอฟเฟกต์โคตรสวยใหญ่ด้วยนะครับโคตรใหญ่บอกเลยว่าใหญ่จริงๆนะครับสวยเอฟเฟกต์สวยจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น skin นะครับรถสปอร์ตเนาะเดี๋ยวพี่พามาดูเลยแล้วกันนะครับ skin รถสปอร์ตอยู่ไหนนะ skin รถสปอร์ตจะเป็นตัวนี้นี่นะครับผมโคตรเท่เอฟเฟกต์อย่างเอานะครับนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับไฟหน้ายังสว่างนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับกิจกรรมวันที่ 26 นะครับส่วนนะครับวันที่ 27 เนี่ยก็จะเป็นหมัดนะครับผมพลังหมัดซัดโบย่านั่นเองเป็นยังไงมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูกันต่อนะครับผมสำหรับหมัดโบย่าที่เท่สวยๆนะครับนี่เป็นหมัดตัวนี้เดี๋ยวพี่เปิดเสียงให้ดูเลยละกันนะครับนี่ปั๊บ ฟังเสียง แล้วก็มีปีกออกด้วยนะครับหมัดไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะมีปีกออกมาแล้วก็จะมีโลโก้นะครับของโบย่าดี 2021 เนี่ยโผล่ออกมาด้วยดูดีเนี่ยเห็นไหมโลโก้โผล่มาดูดีนะครับ ปึ๊บต่อยดิครับเห็นไหมโลโก้จะโผล่มานะครับทั้ง2หมัดเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหมัดที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นการกลับมาของแฟชั่นตู้สุ่ม EVO จันทรา2หน้านั่นเองนะครับใครที่รออยู่เนี่ยเตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับสำหรับตู้ EVO วันที่ 28 นั่นเองนะครับมาพร้อมกับอะไรนะมาพร้อมกับการแข่งขัน Free Fire นะครับเอเชียแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ 25 นะครับผมเป็น ประธานนะครับประธานพรลอยกระทงเป็นชุดมาใหม่นั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้าใหม่ทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันด่วนสำหรับของฟรีนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมาแน่นอนตอนนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรี500 บาทฟรีเลยโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะพอกดลิงก์มากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่ไปช้ากันเลยนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับผมแล้วกดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บอ่ะโอเคนะครับจากนั้นให้โอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233เองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องแล้วแต่พี่นำเนี่ยคือเติม500 บาทไปเราจะได้ฟรีอีก500 บาทฟรีเลยนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยเห็นไหมพี่เติมไป500 บาทก็คือจะได้รับอีก500 บาทฟรีเลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะทีนี้ใครที่อยากสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับนี่พี่แนะนำเลยนะครับสุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยมี ID ท่าปักธงอยู่ด้วยนะครับรอบละ20เครดิตเท่านั้นออกโคตรง่ายของโคตรแรงนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเองเขาส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆนะครับผมโปรโมชั่นรับ500 บาทฟรีแจก500เครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูกันเลยก็จะอยู่ในส่วนนะครับปฏิทินนะครับ FFAC 2021 หรือว่าการแข่งขัน Free Fire นะครับ Asia Championship 2021 นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ย อัปเดตกิจกรรมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมได้อัปเดตแล้วนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับTH Item นะครับ Final นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวพี่กดเข้าไปดูก่อนนะครับผมอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอ๋อเป็นYouTube นะครับ YouTube การแข่งขันนะครับเด้งมาแล้วนะครับแต่ว่าจะเริ่มในวันที่ 28 เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูไปทีละอย่างดีกว่านะครับอย่างแรกก็คือนะครับเป็นกิจกรรมแรกก็คือถ้าคนดูครบเท่าไหร่นะ 50,000 หรือเปล่า50,000 นะครับ 50,000 ก็คือจะได้ในส่วนตั๋วนะครับอย่างละ2ใบกันไปเลยนะครับมีตั๋ว Diamond Royale นะครับแล้วก็จะมีตั๋วแลกเปลี่ยนปืนอย่างละ2ใบไปเลยรับ login รับฟรีเลยไอ้นี่ไม่ใช่อันนี้ login รับฟรีนะครับนี่นะครับผมเนี่ยเขาบอกว่า login นะไม่ใช่คนดูครบนะเฮ้ยคืออะไรเนี่ย <laughs> ดูดิ login รับไปเลยนะครับเนี่ยในส่วนเนี้ย วันที่29นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือนะครับผมอันนี้เนี่ย คนดูครบ 100,000 คนนะครับ 100,000 คนดูเลือกได้1อย่างนะครับเลือกได้1อย่างติ๊กแล้วก็กดรับได้เลยถ้าคนดูครบนะครับแล้วก็อย่างที่3สุดท้ายก็คือเป็น skin ปืนถาวรนะครับไอวอล ไอวอลตัวนี้นะครับไอวอลม่วงนะครับโจ๊กเกอร์ถาวรนะครับแล้วก็จะมี ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำสีทองนะครับ 3,000 ชิ้นฟรีๆนะครับแต่เราต้องเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับย้ำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ GM จะเริ่มแจกวันที่เท่าไหร่นะวันที่ 29 นะครับ29 คือหลังจากการแข่งขัน 1 วันนั่นเองนะครับรับได้น่าจะวันเดียวเนาะนี่เลยนะครับเริ่มตั้งแต่5โมงนะครับ5โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับถึง ตี 4ของวันที่ 30 นั่นเองนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้น่าจะคนดูครบ 50,000 แหละแต่เขาน่าจะเขียน login เฉยๆอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารับได้พร้อมกันนะถ้าคนดูครบ 150,000 คนเนี่ยรับได้ในวันที่ 29 เวลา 5 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับก็ใครยังไม่เข้าใจก็อ่านแบนเนอร์นี้ได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยตามรายละเอียดนี้เลยนะครับแข่งขันวันที่ 28 เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับอ่ะก็จะมี 3 ทีมไทยเข้าร่วมแข่งขันนั่นเองนะครับอย่าลืมเข้าไปชมไปเชียร์กันด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันนั่นเองนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เป็นกิจกรรมไอวอลนะครับไอวอลหมาชิบะนะครับที่ใช้โทเค็นนะครับดีแท็กแรกนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้วิธีการหาโทเค็นก็สามารถไปดูในช่องพี่ได้เลยพี่ทำการสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องของท่าทางกันดีกว่านะครับสำหรับท่าทางใหม่กิจกรรม Booyah Day นะครับก็คือจะอยู่ในตรงนี้นะครับนี่ Battle in Style นั่นเองนะครับ Battle in Style ก็จะเปิดในส่วนวันที่ 25 นะครับผมวันที่ 25 ก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่ 24เนาะ จะเปิดวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเป็นส่วนกิจกรรมใหญ่ก็คือ Battle in Style นะครับส่วนท่าทางก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรมนี้แหละนะครับแต่จะรับได้ในวันที่ 27 นะครับเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะครับวันที่ 27 นะครับจำให้ขึ้นใจนะครับวันที่ 27 ก็คือจะได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยในส่วนท่าทางใหม่นั่นเอง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ